เราเชื่อว่าเพราะเพราะคำวันนี้ที่จะผ่านคุณภาคภูมิเป็นพระคำที่พระเจ้าประทานให้เป็นพระพรสำหรับห้องชุมชนพระพรและเป็นพระพรสำหรับผู้แบ่งปันนะคะคือคุณภาคภูมิค่ะขอพระเจ้าเจิมนะคะเรียนเชิญคุณภาคภูมิค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์และพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันในเรื่อง การเติบโตขึ้นในชีวิตคริสเตียนครับ จากพระธรรมกิจการบทที่สองข้อที่สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ดครับมีข้อความดังนี้ครับ ทุกๆวันพวกเขาอุทิศตัวอยู่ด้วยกันในพระวิหาร และหักขนมปัง ตามบ้านของพวกเขา รับประทานอาหารร่วมกัน ด้วยความชื่นชมยินดีและจริงใจ ทั้งสรรเสริญพระเจ้า และได้รับการชื่นชอบจากทุกคน องค์พระผู้เป็นเจ้าก็โปรดให้คนทั้งหลาย ที่จะรอดเพิ่มจำนวนเข้ามามากยิ่งขึ้นทุกๆวันครับ อธิษฐานร่วมกันครับ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระบิดาเจ้า สำหรับวันนี้ที่ลูกได้มากล่าวพระวจนะเพื่อเป็นการเสริมสร้างชีวิต ขอพระบิดาเจ้าทรงนำและอวยพรให้เป็นการแบ่งปันที่มาจากพระองค์ มีความถูกต้องเป็นไปตามพระประสงค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมนครับ ชีวิตคริสเตียนที่เติบโตนะดูอย่างในกิจการนะครับ ใน ข้อที่สิบหกนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกับ ปัจจุบันนะครับคือมีมีพระวิหารเป็นศูนย์กลาง ไปพระไปพระวิหารในบานสุวาโตกัน ส่วนบ้านอื่นก็ไปตามบ้าน รับประทานอาหาร แล้วก็หักขนมปังก็คือการ มหาสนิทนั่นเองครับ ซึ่งในปัจจุบันเราก็ ดำเนินแนวทางเดียวกับในอดีตที่ทำกันมานะซึ่งถ้าเราทำตามเนี่ยนะ ก็จะมีชีวิตที่เติบโต เป็นที่ คนทั้งหลายได้เห็นนะก็ที่สรรเสริญพระเจ้ามีความชื่นชอบในพวกเราเหมือนกันครับเหมือนกับในกิจการนี้ครับที่ เหล่าสาวกทั้งหลายที่กระทำกันครับ คือเขาคงไปโบสถ์ก็ไปพระวิหารก็ เพื่อนมัสการพระเจ้าไปเรียนพระคัมภีร์ และมีการสามัคคีธรรมกัน ซึ่ง เหมือนกับ ในในปัจจุบันที่กระทำกันอยู่ และเราก็ทำเหมือนกับเขากันนะวันปัจจุบันเราในวันทุกๆวันเราก็สามัคคีธรรมกันในกลุ่มชุมชนพระพรครับ และ การไปโบสถ์ กิจกรรมฝ่ายวิญญาณ ทั้งหลายที่ทำให้คริสเตียนเติบโต ก็หนีไม่พ้นเรื่องพื้นๆนะที่เราทำกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ซึ่ง ถ้าเราทำไปเรื่อยๆโดยสม่ำเสมอก็จะทำให้ชีวิตเรา ในชีวิตคริสเตียนฝ่ายวิญญาณของเราเติบโตขึ้นครับคือการไปโบสถ์ไปสามัคคีธรรมกับพี่น้อง
วันนี้ลูกขอ
การอธิษฐานเฝ้าเดี่ยวประจำวัน
ขอลูกก็นำการแบ่งปันที่
การอ่านและศึกษาพระคัมภีร์
เป็นลูกของพระองค์
การประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยซึ่งเป็น เรื่องบนพื้นนะ ซึ่งถ้าใครทำได้ ได้อย่างสม่ำเสมอก็ ก็จะมีความก้าวหน้าและ ในฝ่ายวิญญาณขึ้นทุกวันทุกวันครับ กิจกรรมดังกล่าวแล้วไม่ใช่สิ่งตายตัว คือเราไปเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเราจะเท่าเดิมนะทำอะไรก็ วันนี้ไปโบสถ์
ลูกขอการจะเป็น
ก็เหมือนเดิม อะไร เราพัฒนาการครับอย่างเราไปโบสถ์เราก็ตอนแรกก็ไปแบบสมาชิกธรรมดา ไปให้คนอื่นบริการเรามีพี่เลี้ยงมีอะไรคอยดูแลเรา take care เรานะ
จะนำการ
แต่พอเราอยู่ไปหนักๆเข้าเราก็ต้องเริ่มรับใช้ฝึกรับใช้
วจนะ ของ
เข้าส่วนนั้นส่วนนั้นส่วนนี้หลายๆส่วน
ของพระ
เพื่อจะเพื่อจะหาของประทาน
เจ้า
นะครับเป็นผู้เป็นผู้บริการบริการผู้อื่นครับ เป็นผู้ดูแล take care พี่น้องที่มาใหม่ครับ เนี่ยเปลี่ยนไป การอธิษฐานเหมือนกันนะ การอธิษฐานนี่ก็ไม่ใช่แบบเออเหมือนกันเหมือนกับหนังจีนเหมือนกันนะ มีวิทยายุทธขั้นสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ ซึ่งคนที่เขาเป็นนักอธิษฐานนะ ซึ่งผมไม่ใช่นักอธิษฐานนะเขาเล่าให้ฟังนะว่า มันมันจะมีขึ้นมันจะมีขั้นตอนขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะเราจะมีสันติสุข เอ่อเอ่อจะรักการอธิษฐานมากขึ้นทุกวัน
ลูกขอพระองค์ ลูก
เอ่อซึ่งในในต่างประเทศนะเขาก็มีหออธิษฐานเนี่ยมีทั่วโลกนะครับ
ขอพระองค์
เอ่อมีพี่น้องคนหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่าที่ที่ เอ่ออินโดนีเซียเนี่ย มีหออธิษฐานหนึ่ง คนล้นมาข้างนอกเลย คนไปอธิษฐานกันอ่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ เนี่ยหออธิษฐานประเทศไทยที่ที่ร่มเย็นใกล้ๆร่มเย็นนี่ก็ก็แนวเดียวอ่ะ เอาแบบเข้ามานะครับเอาแบบอย่างเข้ามา ซึ่งมีคนเอ่ออย่างที่เกาหลีอ่ะ อาจารย์เคยไปอาจารย์ผมเคยเขาเล่าให้ฟังว่าไปเกาหลีเนี่ย ชาวเกาหลีเขาอธิษฐานกันเลยเขาบอกว่าไอ้ โพเดียมอะที่ที่
ลูกขอพระองค์ทรงโปรดว่า
ที่ เวลาเรายืนแล้วก็ไว้เอาไว้วางพวกพระคัมภีร์อะไรเนี่ย ของเขาต้องทำอย่างเข้มแข็งเลยนะเพราะเขาอธิษฐานกันเอามือฟาดมั่งอะไรมั่งเนี่ยต้องทำกันเนี่ย
ก็เจอ
ชาวเกาหลีเขาอธิษฐานกัน
ของลูกที่จะมา
เขารักการอธิษฐานพัฒนาการอธิษฐานเพิ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ เอ่อ ซึ่งการเอ่อการศึกษาพระคัมภีร์การอ่านพระคัมภีร์เหมือนกันครับ เราอ่านครั้งแรกก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่รู้เรื่องไม่รู้ไม่รู้ว่า แต่แต่ในในความรักพระเจ้าอ่ะความความกระหายในอยากรู้เรื่องพระเจ้าเนี่ยเราก็พยายามอ่าน พยายามที่จะ เรียนรู้ซึ่งเราจะทำให้เรามีความ
สรรเสริญ
รู้มากขึ้นครับ
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
และความรู้ในพระคัมภีร์เนี่ยนะ มีผลต่อการอธิษฐานของเรานะ
ฮาเลลูยา
นักอธิษฐานเนี่ยเขาจะอธิษฐานแบบ
สรรเสริญพระเจ้า จะขอกล่าว
เอาข้อพระคัมภีร์เนี่ยมาอธิษฐานเรียงกันเลยนะ
ในการแบ่งปันที่จะ
เขาสามารถที่คือเขามีความรู้พระคัมภีร์มาก เอาข้อพระคัมภีร์เนี่ยมาเรียงอธิษฐานได้เลย
ของพระองค์ ของพระองค์
เนี่ยครับคือเรา
ขอความสุข
เราก็จะไปถึงจุดนั้นครับถ้าเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเรื่อยไปแบบเนี้ยทุกวัน ติดติดตามพระเจ้า
ลูกขอทรงจำ
แบบธรรมดาเนี่ยอ่านพระคัมภีร์ธรรมดาเรื่อยๆไปอธิษฐาน
ลูกขอทรงจำพระ
ทุกวันเนี่ยก็จะทำให้เราพัฒนาการอธิษฐานมากขึ้น ครับ การประกาศพระกิตติคุณ ครับการประกาศพระกิตติคุณนี่คือเอ่อก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราอาจจะไม่ เอ่อต้องออกไปประกาศแบบเป็นจิตจลักษณะกันนะก็อยู่ในชีวิตเรานะครับ ที่จะประกาศโดยเฉพาะในอย่าง เอ่ออย่างพระคัมภีร์ข้อสี่สิบเจ็ดเนี่ย คนทั้งหลายสรรเสริญและชื่นชอบ พวกพวกสาวก และองค์พระผู้เป็นเจ้าได้นำคนทั้งหลายที่จะรอด เข้ามาเพิ่มขึ้นจำนวนมากคือ เมื่อเราดำเนินชีวิตคริสเตียน เติบโตในกลุ่มเนี่ย ก็จะดึงเหมือนกับ โดยอัตโนมัตินะพระเจ้าก็จะดึงคนเข้ามาคนทั้งหลายก็จะเห็นเราแล้วชื่นชอบ และเข้ามาหาเราโดย โดยไม่ต้องเดินออกไปประกาศมากนะ คนทั้งหลายที่เห็นชีวิตเรา
ขอ
ผ่าน
ทรงจำเป็น
การดำเนินชีวิตคริสเตียนเนี่ยเขาก็จะ
พระเจ้าข้าขอที่เป็น
เกิดความชื่นชอบและ
ของพระองค์
สรรเสริญพระเจ้าว่าพระเจ้าเปลี่ยนแปลงคนคนนี้ได้เนาะ และและก็จะมา สนใจมาถามเราว่าจะทำไง จึงจะมีชีวิตแบบนี้บ้างครับ ครับ ในสองโครินธ์บทที่สิบข้อสี่สิบเจ็ดนะ กล่าวว่าถ้าใครจะอวด จงอวดองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิดอันนี้คือ เราจะอวดองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ก็โดยที่ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงครับ ถ้าชีวิตเรายังไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ย
สรรเสริญ
เราจะอวดองค์พระเจ้าคงอวดไม่ได้ครับ ถ้าชีวิตเราเปลี่ยนแปลงมากเนี่ยคนเขาเห็นเขาก็สรรเสริญพระเจ้าครับ
คุณ
อาจจะมามามาสรรเสริญหรือมา
มั่น
ชมเราว่าเอ้ยทำไมดีเหลือเกินเนี่ยนะเราก็บอกไม่ใช่
ใจ
ผมดีเพราะว่ามาเชื่อพระเยซูครับเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วคือเราอวดพระเจ้าของเรา ผ่านชีวิตเราครับ ครับ เอ่อ เมื่อคนหนึ่งมาเชื่อ
ใจ
พระเยซู
ขอมั่นใจ
อย่างอย่างการมาเชื่อพระเยซูนะ
สรรเสริญ มั่นใจ
เมื่อมีคนคนหนึ่งมาเชื่อพระเยซูนะเขาจะบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณครับ เมื่อเขาดำเนินชีวิตคริสเตียน ติดสนิทกับพระเจ้าเนี่ย ก็จะเกิดผลพระวิญญาณคือความรักครับ คือความรักจากพระวิญญาณไหลมาสู่จิตใจเขา ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีครับซึ่งพระเกียรติทั้งหมดเป็นของพระเจ้าครับคือความดีของเราเนี่ยที่เราทำเนี่ยเป็นงานของพระเจ้าชีวิตเราครับงานของเราคือเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ครับ ส่วนงานของพระเจ้าคือ ทำดีหรือทำสิ่งต่างๆผ่านชีวิตเราเนี่ย ให้คนทั้งหลายเห็นพระเจ้าในชีวิตเราครับครับ เอ่อการการศึกษาพระคัมภีร์เนี่ยบางที เอ่อ เราจะอ่านจำได้มั่งไม่ได้มั่งนะ บางทีก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง หรือเอ่อ เอ่อรู้จำเอ่ออ่านข้างหน้า ข้างหลังลืมอะไรเนี้ย ก็ขอให้เราพยายามอ่านไปเรื่อยครับ แล้วก็ มีผู้เปรียบเทียบนะว่า เหมือนกับเอาตะกร้าไปตักน้ำอ่ะ เราไม่สามารถตักน้ำได้แต่ว่าตะกร้าจะสะอาดครับคือชีวิตเราอาจจะ ไม่สามารถเก็บเกี่ยวพระพรจาก จากพระคัมภีร์ได้แต่ว่าชีวิตเราจะสะอาดขึ้นครับ ครับ คนที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเนี่ย คือที่เติบโตเนี่ย เขาเขาจะรู้พระประสงค์ของพระเจ้านะ โดยโดยไม่ต้องพระเจ้าต้องมาแสดงเอ่อเป็น เป็นกายภาพให้เราเห็นนะเขาจะรู้จากภายในอาจจะรู้ผ่านพระคัมภีร์เรื่องอะไรเนี่ยและปฏิบัติตาม เพราะเขาเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณไม่ต้องว่าพระเจ้าต้องมากระซิบข้างหูหรือพระเจ้าต้องทำเป็นแสงเป็นเสียงอะไรเห็นแต่ถึงต้องทำตามเป็นหมายสำคัญการอัศจรรย์นะ คือสำหรับคนผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณจะจะไม่ต้องการหมายสำคัญในการอัศจรรย์หรอกเพราะเขารู้ภายในอยู่แล้วว่าพระประสงค์ของพระเจ้าคืออะไรครับ ในเอ่อในชีวิตคริสเตียนที่เติบโตนะ เอ่อ พระเจ้าจะทำกับเราเหมือนกับโมเสสอะ โมเสสเหมือนกับเอ่อ กษัตริย์ดาวิดครับ หรือหรือแบบเดียวกับโยเซฟอะไรเงี้ย คือใช้วิธีธรรมชาตินะ จะไม่มีแบบพระเจ้าเสกปุ๊บเติบโตเลยไม่ใช่นะแต่การดำเนินชีวิตค่อยๆเติบโตไป เหมือนโมเสสนะ ต้องไปอยู่ที่ทุรกันดารสี่สิบปีนะถึงจะพร้อมที่จะใช้งานได้เลยนะกษัตริย์ดาวิดเจิมตั้งเป็นกษัตริย์แล้วนะต้องเลี้ยงแกะอีกหลายปีนะกว่าจะได้เป็นกษัตริย์อะ โยเซฟต้องผ่านชีวิตมากมายอะกว่าจะได้เป็นอุปราชของฟาโรห์อะไรเงี้ย ซึ่งไม่มีทางลัดในการเติบโตในชีวิตของคริสเตียนนะครับ โดยสรุปก็คือไม่มีทางลัดในการเติบโตชีวิตคริสเตียน เราต้องดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆวันต่อวัน กับเจ้าครับ ขออธิษฐานร่วมกันครับ อรุยาสรรเสริญพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงช่วย พระบิดาเจ้าขอทรงช่วยให้ลูกๆของพระองค์ มีความชื่นชมยินดีในการดำเนินชีวิตคริสเตียนกับพระองค์ในทุกๆวัน พวกพวกพวกเราจะได้เติบโต แบบเดินทางตรงนะไม่ต้องเดินทางอ้อมให้เสียเวลา ลูกขออธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมนครับ ขอขออาจารย์ช่วยเสริมด้วยครับ
ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับ เอ่อคุณภาคภูมินะคะเอ่อเราเห็นถึงการเติบโต วันแรกที่เขาที่คุณภาคภูมิมาแบ่งปันกับวันนี้มันต่างกันละนี่คือการเปลี่ยนแปลงนะนี่คือการเติบโต นะคะ ชอบมากชอบคำเอ่อที่คุณภาคภูมิพูดว่าไม่มีทางลัดในการเติบโตในทางของพระเจ้า เมื่อเราอยู่ในทางของโลกอ่ะ คนอยากที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งสูงเป็นไงคะ เลียเจ้านายเงินให้เจ้านายยัดเงินเจ้านายเขาก็สามารถที่จะก้าวเข้าไปสู่ตำแหน่งข้างบนได้ แต่ทางของพระเจ้าให้คุณรวยล้นฟ้าเงินก็ไม่สามารถซื้อ การเติบโตของพระเจ้าได้ เพราะการเติบโตของพระเจ้านั้นพระองค์จะมองให้เราอะนะคะเป็นไปตามนะคะปรันความสามารถของเรา หลายคนเคยมีคำถามว่าในเมื่อพระเจ้าอ่ะเป็นพระเจ้าแห่งพระพรอ่ะเป็นพระเจ้าแห่งความสำเร็จอ่ะก็เมื่อเรามาเชื่อทำไมไม่ให้เราเลย ถามว่าพระเจ้าให้ได้ไหมได้ค่ะ แต่ถามว่าเมื่อคุณได้ไปแล้วอ่ะ คุณอ่ะ จะรักษามันได้ไหม เพราะคุณยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรของคุณเลย เพราะนั้นชีวิตน่ะในทางของพระเจ้าที่จะเติบโตอ่ะมันต้องเอาชีวิตน่ะแลกกับชีวิต เพราะนั้นเราเราได้สังเกตไหมคะว่า ในทางของพระเจ้าอ่ะพระเยซูลงมาเกิดในโลกมนุษย์น่ะ พระเยซูเป็นมนุษย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระเยซูก็ยังทำตามขั้นตอนของการความเป็นมนุษย์ นะอ่ะนะคะต้องมีการรับ บัพติศมาในน้ำพระเยซูก็ทำทั้งทั้งที่ยอห์นน่ะรู้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า แม้แค่แตะชายนะคะฉลองพระบาท ก็เออแตะเชือกฉลองพระบาทก็ยังไม่ต้องไม่สมควรแต่พระเยซูยอมทำนะคะเพราะนั้นพระเจ้าถึงได้บอกกับพระเยซูว่าเจ้าเป็นบุตรสุดที่รักของเรานะ นะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือนะคะนกพิราบที่มาบินเกาะเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะคะเพราะฉะนั้นชีวิตของคริสเตียนวันที่คุณเดินเข้ามารับเชื่อ หลายคนก็เชื่อว่าฉันจะต้องเปลี่ยนฉันจากความทุกข์ฉันจะต้องเร็วฉันจะต้องหายจากความเจ็บป่วย นะคะ เราก็ร้องขอพระองค์พอไม่ได้ดั่งใจเป็นไงคะก็ถอยห่างไปเมื่อเช้าข้าพเจ้าอ่านนะคะบท พระคำของ เอ่ออาจารย์นิด นะคะ ชอบอยู่ตอนหนึ่งที่บอกว่าเดี๋ยวนะคะ คริสเตียนในการขอนะคะ ขอได้ค่ะ แต่ นะคะอ่ะขอขอตรงนี้นะคะเขาบอกว่าเมื่อเราอธิษฐานขอพระเจ้าจะทรงให้เราแน่นอน นะคะ แต่พระเจ้าไม่เคยละเลยพระเจ้าไม่เคยละเลยคำร้องทูลของเรา แต่สิ่งที่ เราไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราไม่เคยอยากรอ พระเจ้าไม่เคยมองข้ามกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ แต่เราไม่เคยเชื่อมั่น นี่คือสิ่งที่ข้าพเจ้าอ่านจากบทของคุณอาจารย์นิดเนาะค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยให้เราถ้าเราเติบโตขึ้นมาเมื่อไหร่ให้เรารู้ว่าการอดทนและรอคอยนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้ามีพระประสงค์ในชีวิตของเราและให้เราเชื่อนะคะว่าสิ่งที่เราร้องทูลเราจะได้รับคำตอบอาจจะช้าอาจจะเร็วขึ้นอยู่กับน้ำพระทัยและขึ้นอยู่กับการประพฤติของพวกเราด้วยขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณคุณภาคภูมินะคะที่นำพระวจนะบทนี้เข้ามาแล้วให้เราเห็นการเติบโตที่ชัดเจนยิ่งขึ้นขอบคุณค่ะขอพระเจ้าเสริมกำลังคุณอาจารย์ภาคภูมินะคะเออคุณภาคภูมินะคะเรียนเชิญผู้สนับสนุนพระคำท่านต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ของหนูค่ะ หนูได้พระธรรมเอเฟซัสค่ะบทที่ห้าค่ะ เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายท่านจงเลียนแบบพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รักอาเมนค่ะอาจารย์
ค่ะ พระเจ้าปรารถนาชีวิตของเราทุกคนน่ะ เรามีต้นแบบที่น่ารักมากเลยเป็น master ที่อย่างสวยหรูคือองค์พระเยซูคริสต์ พระบิดาทรงรักโลกจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาเกิดในโลกมนุษย์ทำไมต้องลงมา ถ้าวันนี้เนี่ยเราจะรู้จักใครสักคนหนึ่ง และเราไม่เข้าไปคลุกคลีกับเขาเราจะไม่รู้จักเขาค่ะก็มองเขาแค่ผิวเผินหลายคนโอ้คนนี้ดูดีจังเลยเออน่าจะร่ำรวยน่าจะแต่พอเข้าไปคลุกในวงในกับเขา เขาอาจจะไม่มีอะไรเลยมันเป็นภาพลวงตาพระเยซูลงมาเกิดมาคลุกกับความยากจน มาคลุกกับความทนทุกข์ทรมาน พระองค์อ่ะให้เรานอนบนที่นอนอันอบอุ่นอันสวยงามแต่ใครนึกถึงพระองค์บ้างไหมคะว่าพระองค์ต้องนอนหนาวเหน็บ อยู่กลางคอกแกะ อยู่ในรางหญ้าซึ่งมีกลิ่นเหม็น พวกเราเกิดนะให้ลำบากแสนเข็ญยังไงเราก็ยังอยู่ในกระด้งที่เอ่อ หมอตำแยจะเตรียมไว้ให้เรานอนเพราะนั้นพระองค์จึงรู้จักเราดีหมด นะคะพระองค์ได้รู้หมดเลยว่าเอ้ยเราความจนมันเป็นยังไง ความเจ็บปวดมันเป็นยังไงความทุกข์ทรมานมันเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นพระองค์รู้เราจักเราดีมาก